สวัสดีครับทางประชาคมและผู้ติดตามรับฟัง ข้อมูลข่าวสารนะครับเดือนนี้ถือว่าจะเป็นเดือน Pride Month ซึ่งเป็นเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศนะครับอยากจะเรียนทุกท่านว่าตั้งแต่ผมมาทำงานตั้งแต่ เริ่มต้นทำงานนะครับเมื่อ 30 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยความหลากหลายทางเพศเนี่ยเริ่มได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้น หมายความว่ากระบวนการต่างๆเหล่านี้ทำให้เรารับรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับในประเทศไทยเนี่ยถือเป็นข้อดีของความหลากหลายทางเพศที่ไม่มีการปิดกั้นกันนะครับในขณะที่บางประเทศเนี่ยอาจจะมีการปิดกั้นแต่ถือว่าเป็นความโชคดีของผู้ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับจะเห็นว่าการรับบุคลากรของมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับตั้งแต่การรับเนี่ยเราไม่ได้สนใจว่าคุณจะมีความหลากหลายทางเพศอย่างไรนะครับเราไม่สนใจว่าคุณจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือ LGBTQ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับขอให้คุณมีศักยภาพและความสามารถมาสมัครที่ม.Nakhon Phanom ได้นะครับกระบวนการของการรับเราก็จะดูเรื่องความสามารถกับงานที่ท่านทำเป็นหลักนะครับว่าท่านมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนในการทำงานรวมทั้งการพัฒนา บุคลากรของเรานะครับก็ไม่ว่าเพศหญิงเพศชายเรามีการพัฒนาเท่าเทียมกันนะครับจะเห็นว่าสอบถามบุคลากรของมหาวิทยาลัยนครพนมได้นะครับว่าโอกาสในการเติบโตของเพศหญิงเพศชายและผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยมีการเติบโตเหมือนกันครับคือไม่มีการแบ่งแยกในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการเติบโตรวมทั้งการเข้าสู่ตำแหน่งบริหารของมหาวิทยาลัยนครพนมด้วย ในส่วนของการรับนักศึกษานะครับอยากจะเรียนทุกท่านว่าตอนนี้เนี่ย เรามีนักศึกษาที่เป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายไปแล้วนะครับประมาณ 70% ครับเป็นสุภาพสตรีเป็นเพศหญิงนะครับในขณะที่ 30% เป็นเพศชายนะซึ่งในทั้งเพศหญิงและเพศชายก็มีความหลากหลายเพศอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นเราไม่ได้สนใจครับขอให้คุณเป็นคนดีคนเก่งนะครับม.Nakhon Phanom ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านเดินเข้ามาด้วยความองอาจด้วยความมั่นใจว่าที่นี่ยินดีต้อนรับทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มนะครับในการที่จะมาทำงานรวมทั้งมาเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยนครพนมเพื่อที่จะสร้างอนาคตให้กับตนเองนะครับในเรื่องของการแต่งกายในการมาเรียนของนักศึกษาที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับทางคณาจารย์และมหาวิทยาลัยนครพนมก็ให้เกียรติทุกท่านนะครับในการแต่งกายเราไม่มีการจำกัดสิทธิ์เพราะฉะนั้นขอให้ท่านแต่งกายด้วยความสุภาพนะครับก็ยินดีที่จะรับเข้าสู่กระบวนการเรียนและการเรียนในห้องเรียนนะครับ การเข้าสู่ตำแหน่งบริหารหรือองค์การนักศึกษากิจกรรมต่างๆเหล่านี้ก็อยากจะเรียนท่านว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามี สโมสรนักศึกษานะครับซึ่งมีความหลากหลายทางเพศมากนายกสโมสรนักศึกษาก็เป็นผู้ที่มี ความหลากหลายทางเพศแล้วก็ทำงานได้ดีด้วยนะครับหมายความว่าเป็นผู้นำนักศึกษาที่ดีซึ่งหมายความว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้อยากจะบอกพวกเราว่าไม่ว่าคุณจะเกิดมาเพศใดหรือมีกลุ่มใดก็ตามขอให้มีศักยภาพก็สามารถพัฒนาตนเองในมหาวิทยาลัยนครพนมแห่งนี้ได้นะครับในการรับปริญญาเช่นเดียวกันนะครับก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือมีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเราให้มีการแต่งกายตามที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับการรับปริญญาซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่เราขอไปก็ได้รับการอนุมัติทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็เข้าใจแล้วว่ากระบวนการของการรับปริญญาเนี่ย สามารถแต่งกายได้ตามความเหมาะสมของทุกท่านตามความชอบและก็ตามเพศสภาพที่ท่านคิดว่าเหมาะสมกับตัวเองนะครับแต่ขอให้อยู่บนความสุภาพในการที่จะ แนะนำตนเองและก็เป็นความสวยงามของการถ่ายรูปของตนเองด้วยนะครับอาจารย์ก็ฝากไว้เท่านี้ครับอย่างอื่นคิดว่ากระบวนการของการพัฒนาต่างๆเหล่านี้เราพัฒนาไปพร้อมกันไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพใดก็ตามก็อยากจะแจ้งทุกท่านว่าในเดือนแห่งเดือนนี้ที่เป็นเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับกิจกรรมในเดือนนี้นะครับแล้วก็สร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์กับสังคมต่อไปครับ